แพท ณปภาเปิดตัวแฟนตำรวจโชว์ซีนหวานโอบกอดริมแม่น้ำสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างแพท ณปภาตันตระกูลได้ออกมาเปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีนายตำรวจหล่อในคืนวันลอยกระทงทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเลยก็ว่าได้แต่เปิดได้แค่คืนเดียวเช้ามาเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศว่าเป็นโสดทำเอางงกันตาแตกเลยทีเดียวและเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านของแพท ณปภาก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการเพจมันบันเทิงหลังจากที่ออกมาเปิดตัวแฟนได้แค่วันเดียวแล้วเลิกโดยทางด้านของแพท ณปภาได้กล่าวว่าตอนที่เปิดตัวคุณนั้นไม่ได้ตั้งใจเปิดแต่ลูกดันหลุดชื่อพูดในรายการสดมันเลยทำให้เราต้องเปิดตัวในคืนนั้นเลยซึ่งแต่พอเปิดไปทางเพจเจ๊มอย108เขาก็มีแคปรูปเราไปลงตอนนี้ก็ยอมรับว่าเป็นแฟนกันแบบไม่ได้ตั้งใจจะเปิดแต่มันโป๊ะที่ลูกก็เลยต้องเปิดแต่พอเปิดตัวไปก็มีปัญหามาก่อนก็เลยปิดปัจจุบันเป็นแฟนกันแล้วตอนนี้คุยแค่คนเดียวล่าสุดหลังจากเพิ่งเปิดตัวไปทางด้านของแพท ณปภาก็ได้ควงตำรวจหนุ่มไปดินเนอร์ริมแม่น้ำสุดโรแมนติกพร้อมกับอวดภาพหวานตำรวจหนุ่มกอดแพท ณปภางานนี้ทำเอาคนโสดอิจฉาตาร้อนเผาอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ